วันนี้จะคิดเรื่องรถเรื่องถนนกันอีกมุมหนึ่ง มีใครเคยคิดบ้างไหมว่า ใครเป็นเจ้าของถนน บางคนบอกว่ารัฐบาล บางคนบอกว่าประชาชน เนื่องจากถนนสร้างจากภาษีของเรา บางคนก็บอกว่าเป็นเจ้าของถนน โดยเอาป้ายประกาศไปติดไว้ข้างถนน ที่จริงความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของก็ต้องมีการดูแลรักษาสมกับเป็นของของเรา แล้วถนนนี่ใครดูแลละ หรือเราจ่ายภาษีเพื่อสร้างรวมถึงดูแลถนนด้วยล่ะ กลับมาเรื่องเจ้าของถนน สมัยนู้นนานมาก แล้วเคยดูการ์ตูนฝรั่งเรื่องหนึ่ง มีสุนัขขับรถได้ ขับรถไปทำงาน ตอนเดินออกจากบ้านก็แต่งตัวดีสุภาพเรียบร้อย พอขึ้นรถปรับสภาพเปลี่ยนไปเป็นสุนัขป่าที่ดุร้าย ขับรถตะบึงไปอย่างไม่คิดชีวิตบนถนน จนถึงที่ทำงานลงจากรถ ก็กลับมาเป็นสุนัขตัวน้อยสุภาพเรียบร้อยเชียว สมัยได้ดูการ์ตูนเรื่องนั้นยังเด็กอยู่ ไม่มีรถขับ พอโตขึ้นขับรถได้ ขับไปไหนมาไหนก็ไม่เคยคิดถึงการ์ตูนนั้น จนครั้งหนึ่งโชคดีได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น และไปที่ชิบูยะ แยกหน้าตึก หนึ่งศูนย์เก้า ใครไม่เคยไปแต่ก็อาจจะเคยเห็นช่วงถนนช่วงนั้น ซึ่งมักมีภาพให้เห็นบ่อยๆ เป็นภาพที่ถนนหลายแยก มีรถมีคนมากมายดูเหมือนวุ่นวาย ที่แยกนั้นจะมีช่วงหนึ่งที่ไฟแดงให้รถทุกด้านหยุด แล้วคนก็จะเดินข้ามถนนกันขวักไขว่ เมื่อก่อนได้แต่เห็นในภาพไม่คิดอะไร แต่วันนั้นเราก็ได้เดินข้ามไปข้ามมากับเขาด้วย ทำให้กลับมาคิดเรื่อยเปื่อยตามภาษาคนคิดไปเรื่อย หรือถ้าไปชิจูกุก็จะเห็นว่ามีไฟแดงตรงทางม้าลายติดๆกันหลายจุด รถวิ่งมาหน่อยก็ติดไฟแดงกว่าจะผ่านไปก็หลายไฟแดง คนก็ข้ามถนนไปมาตลอดเมื่อได้สัญญาณไฟให้ข้ามถนน ก่อนไปต่อ กลับมาเรื่องใครเป็นเจ้าของถนน คุณคิดว่าบ้านเราใครเป็นเจ้าของถนน ตัวคุณเองใช่ไหม ที่ถูกต้องก็ควรเป็นเช่นนั้น ทุกคนเป็นเจ้าของถนน แล้วคุณรู้สึกว่าเป็นเจ้าของถนนหนทางทั้งหลายนั้นไหม แต่สำหรับตัวเองแล้วสิ่งที่รู้สึกได้ถึงการเป็นเจ้าของถนนก็คือ คนที่ขับรถเป็นเจ้าของถนน เวลาคุณใช้ถนนจะรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้น เฉพาะคนที่ขับรถเท่านั้นเป็นเจ้าของถนน ถ้าคุณขับรถอยู่ก็ใช่ แต่ถ้าคุณลงมาเดินถนนคุณก็ไม่ใช่เจ้าของถนน เพราะถ้าลงจากรถมาเดินแล้ว เมื่อคุณเดินข้างถนนหรือจะข้ามถนน คุณจะมีความรู้สึกไม่เหมือนเป็นเจ้าของถนน เพราะจะต้องคอยระแวดระวังรถอยู่เสมอ แม้แต่บนทางเท้า วงเล็บ ต้องระวังจักรยานยนต์ที่คอยวิ่งไปวิ่งมา ย้อนกลับภาพไปที่ชิบูยะหรือชิจูกุ ภาพนั้นทำให้รู้สึกถึงความเป็นเจ้าของถนนที่ญี่ปุ่น คนขับรถหรือคนขับรถนั่นแหละ มีความเป็นเจ้าของถนนเท่าเทียมกัน มีสิทธิในการใช้ถนนเท่ากัน คนขับรถเขาก็รู้สึกเป็นปกติที่ต้องหยุดรถให้คนข้ามถนน ไม่หงุดหงิดรำคาญ ที่จริงประเทศอื่นเขาก็เป็นแบบญี่ปุ่นแหละ แค่ไปยืนตรงทางม้าลาย รถวิ่งมาก็จะหยุดให้คนข้ามโดยอัตโนมัติ ตอนนี้รู้สึกว่าคุณเป็นเจ้าของถนนในบ้านเราบ้างไหม เรื่องสิทธิความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของก็มีเรื่องคิดไปเรื่อยได้อีกยาวเช่นกันนะ